กำหนดข้อความ2ข้อความดังนี้ครับ นักเรียนชั้นม.6 ทุกคนว่ายน้ำเป็น อ๋อฮะ นักเรียนที่ว่ายน้ำเป็น บางคนขี่จักรยานเป็นด้วย แต่ว่าบางคนก็ขี่จักรยานไม่เป็น อะไรเนี่ย <laughs> สิ่งที่กำหนดมาก็จะงงๆนิดหน่อยนะฮะ คือเหมือนข้อ2ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ <laughs> คนที่ว่ายน้ำเป็นบางคนขี่จักรยานเป็นบางคนขี่ไม่เป็น ไม่เป็นไรอ่านต่อ ถ้าให้ universe เนี่ยแทนเซตของคนหรือว่าเซตของนักเรียนไหมA แทนเซตของนักเรียนชั้นม.6 ครับ A แทนเซตนักเรียนชั้นม.6 B แทนเซตของคนที่ขี่จักรยานเป็นครับผม คนที่ขี่จักรยานเป็น S แทนเซตของคนที่ว่ายน้ำเป็นครับ และทั้งสองข้อความที่กำหนดเนี่ย ไอ้ข้างบนน่ะวาดรูปได้แบบไหน ไม่ยากแต่ต้องอาศัยความเข้าใจ ให้ทำสัก2นาทีแล้วกัน2นาที ทำไมถึงได้ข้อ1อะครับอธิบายที่
เพราะว่า เพราะว่าเอ๊ะเดี๋ยว ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ได้เปลี่ยน
เออ ตอนแรก ดูแค่ค่า
ต้องดูสองอันนี้ใช่ป่ะ นักเรียนชั้นม.6 ทุกคนว่ายน้ำเป็น ประโยคแรกเลย แปลว่า A กับ S เป็นไงฮะ
เท่ากัน
จริงเหรอ ใช่ป่ะ A เป็นสับเซตของ S นะครับ เพราะว่า A คือนักเรียนชั้นม.6 ทุกคน ส่วน S เนี่ย คือคนที่ว่ายน้ำเป็น A เป็นสับเซตของ S
ต้องเป็นสาม
จะเอาข้อ3นะ แต่คำว่า A เป็นสับเซตของ S เนี่ย มันเป็นได้2แบบ จำได้ไหม ข้อเมื่อกี้เลย คือเป็นแบบที่มันเล็กกว่ากับเป็นแบบที่มันเท่ากัน เห็นปะ เป็นได้2แบบนะครับ ซึ่งในข้อนี้ไม่มีแบบเท่ากัน เรามองดูละไม่มีแบบเท่ากันเพราะนั้นมีแต่แบบเล็กกว่าครับผมข้อไหนที่ A เล็กกว่า S ครับ
อ่า
มีข้อเดียว
สาม
กับ5มี2ข้อโอเคเพราะนั้นมี3กับ5นะ ไม่3ก็5นั่นแหละอ้าวมา ไม่อันนี้ก็อันนี้ แล้วไงต่อ
แล้วก็เราก็ต้องหาว่า เขาบอกว่ามีบางคนที่ว่าที่ขี่จักรยานเป็นแล้วมีบางคนก็ไม่เป็นแสดงว่าคือมันก็มีคนที่เป็นบ้าง
มันต้องมีคนที่เป็นบ้าง เอาละคนที่ขี่จักรยานเป็นเนี่ยมันคือ B-boy นะ B-boy คนที่ว่ายน้ำเป็นเนี่ยบางคนขี่เป็นบางคนขี่ไม่เป็นว่ายน้ำคือตัวS นะครับ เพราะนั้นถ้าว่ายน้ำได้ด้วยขี่จักรยานได้ด้วยเนี่ย มันก็ต้องเป็นส่วนซ้ำถูกปะ เพราะนั้น S กับ B จะต้องมีส่วนซ้ำโอเคไหม S กับ B มีส่วนซ้ำ ซึ่งข้อ 5 S กับ B มันแยกวงกันเพราะนั้นผิดข้อที่ถูกคือข้อที่ 3 ใช่ โอเคเท่านั้นเองเนี่ยพิจารณาอย่างนี้ นะครับ ไม่ยากนะข้อนี้ อ้าวล่ะ เพราะนั้นเราเริ่มจับสังเกตได้แล้วว่าใน1ปีมันจะออกประมาณเนี่ยเนาะ2 ถึง 3 ข้อใช่ป่ะ เฮ้ยอันล่างนี่มันไม่ปีนี้ออก4ข้อเลยเหรอ อ่ะ4ก็4มาข้อที่17เอกภพสัมพัทธ์คือ เซตของจำนวนนับ เอกภพสัมพัทธ์คือเซตของจำนวนนับก็คือ universe เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้า A คือ1 2 3 ไปถึง10นะครับ B คือ4 8 12 16 20 C คือ x โดยที่ x บวก1คูณ x ลบ4เท่ากับ0โอเค ข้อได้ผิด ฮะ จริงๆอันนี้ต้องแก้สมการที่ c ก่อนถูกป่ะ พอเราได้แก้สมการที่ c แล้วเนี่ย จริงๆไม่ต้องแก้หรอกเรามองปุ๊บเราก็บอกเลย c เท่ากับเท่าไหร่ครับ
อ่า C เท่ากับ อ่า ไม่แน่ใจ
เฮ้ยอันนี้เรียนแล้วตอนม.3 ใช่เปล่าสมการพหุนามที่แยก2วงเล็บอะ แล้วเท่ากับ0อะ
จำไม่ได้
เฮ้ยทำจริงเหรออ่ะทบทวนให้อะ คือ x บวก1แล้วก็ x ลบ4มีค่าเท่ากับ0ใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันมาจาก สมการที่แรกมันคือต้องคูณไขว้ใช่ป่ะมันก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ 4x บวก x ลบ4เท่ากับ0หรือก็คือ x กำลัง2ลบ 3x ลบ4เท่ากับ0ถูกไหมถูกไหม คือตอนม.3 เราเรียนรูปนี้ใช่ป่ะ แล้วเราบอกว่าเฮ้ยรูปนี้ต้องเขียนเป็น2วงเล็บนะใช่ไหมฮะ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย นะฮะที่คูณกันได้4ผลต่างได้ลบ3มันก็คือลบ4กับบวก1ถูกไหม คูณกันได้ลบ4ผลต่างได้ลบ3เท่ากับ0พอเป็นสภาพนี้แล้วเราก็บอกว่า ความหมายของสิ่งนี้คือวงแรกเป็น0หรือวงหลังเป็น0ดังนั้น x จึงมีค่าเท่ากับ4หรือลบ1จำได้ยัง ดังนั้นตัวข้างบนเนี่ยเซตอะไรครับเซตอะไรครับ
เซต สี่กับ
ใช่แต่ลบ1ใช้ได้ไหมครับ
ไม่
เหตุทำไมลบ1ถึงใช้ไม่ได้ครับ
ก็เขาบอกว่า จะตัวนับ
ใช่อยู่นอก universe ถูกปะก็คือไม่เอานะฮะ ใช้ไม่ได้ใช้ได้ตัวเดียวนะเซต4เอาละเอาละเอาละ ทีนี้โจทย์ต้องการอะไร ก็ได้ผิด ก็คือให้คิดแต่ละข้อเนาะ ว่าเขาได้ผิด ทำไปพร้อมกันเลยไหมหรือว่าจะลองทำเองก่อนสัก2นาที
ถ้าไปพร้อมกันเลย
ได้
เลยก็ได้
มา A sec C ครับผม A sec C คืออะไร
A C สี่
4เซตของ4ตัวหลัง B sec C ครับผม B sec C
ก็คือสี่
ถูกหรือผิด ถูกไปข้อ2 B union C ครับผม B union C ถูกหรือผิด
B B union C เท่ากับ B ถูก
ถูกนะข้อ3 A sec B ครับ A sec B
ถูก
ถูกไหมถูกนะ ข้อ4B ลบ A ครับ B ลบ A
ก็ถูก
ก็ถูกใช่ไหมเดี๋ยวนะขอดูก่อน B คือ4 8 12 16 20 A ใน A มี4แน่นอนมี8แน่นอนถูกป่ะเพราะนั้น B ลบ A คือ12 16 20ก็ถูกนะฮะ เพราะนั้นข้อที่ผิดสงสัยข้อ5แล้วมั้งเนี่ย มา A sec C ครับA sec C ได้เท่าไหร่
A C ได้สี่
ได้4เอา4ไป union B ครับ
ก็จะเป็น4 8 12 16 20
Yeah ก็ต้องมี4ด้วยเพราะนั้นข้อที่ผิดคือข้อ5ครับผม โอเค คิดอย่างนี้ มา ข้อสุดท้ายของปีนี้นะเดี๋ยวอ่านโจทย์แล้วเดี๋ยวพี่ให้ทำข้อนี้น่าทำ หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยมี60ครอบครัว ที่มีอาชีพทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์มี3อาชีพแล้วนะสงสัยจะได้3วงทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์ ถ้าทำนา34ครอบครัวทำสวน30ครอบครัวทำนาและทำสวน บอก2อาชีพนะทำนาและเลี้ยงสัตว์เห็นไหมฮะทำสวนและเลี้ยงสัตว์ทำนาอย่างเดียว6แล้วทั้งหมดมีครอบครัวที่ทำอาชีพ เดียวเท่าไหร่ ทำได้ไหม
อ่า ได้
น่าจะได้หลักการมีข้อเดียวอ่ะ ใบให้หลักการคือต้องหาตัวกลางให้เจอก่อนเท่านั้นเองแล้วที่เหลือก็ค่อยๆคิดค่อยๆดูอ่ะทำฮะ
มันเหลือแค่ตรงกลาง กับมา กับ กับเรียนสัตว์ ก็เรียนสัตว์ก็ไม่
โอเค ก่อนอื่นก็ต้องวาด universe ก่อนเนาะ U เท่ากับ60อะนะหมู่บ้านแห่งนี้มี60คน ทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์มา ทำนา ทำสวน แล้วก็เลี้ยงสัตว์ ทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์ ทำนา34ทำสวน30ทำนาและทำสวน8ทำนาและเลี้ยงสัตว์23ทำนาอย่างเดียว6อ่ะเราค่อยๆเติมสิ่งที่เราเติมได้ทำนาอย่างเดียว6โอเคไหม ตรงกลางให้เป็น x ก่อนเนาะไม่รู้ ทำนาและทำสวน8ตรงนี้ก็คือ8ลบ x โอเคไหม ถูกไหม8ลบ x ทำนาและเลี้ยงสัตว์23ตรงนี้คือ23ลบ x แหมเล็กจัง23ลบ x ทำนาทำสวนและเลี้ยงสัตว์20ตรงนี้คือ20ลบ x ถูกไหม โอเคมีคนที่ไม่ทำอะไรเลยไหมหมู่บ้านเนี้ย
ไม่มีมาให้
ไม่มีมาให้เราเคยเจอโจทย์อย่างนี้เรารอบนึงประเภทถ้ามันไม่มีมาให้เราคิดไปเองเลยว่าทุกคนขยันถูกป่ะ เป็นศูนย์ โอเคไหมครับทุกคนต้องมีอาชีพ นะ คิดสรุปอย่างนี้ไว้ก่อน อ่ะทำได้ยัง ทำได้ยังอ่ะขยายให้อ่ะทำได้ยัง
แต่ว่า ถูกแล้วครับ อาจจะ ช่วย
จริงๆแล้วโจทย์ต้องการอะไร
เซียโน
ใช่ป่ะ
ครับ
โจทย์ต้องการแค่นี้สีชมพูนี่สีม่วง ข้อมูลมันครบแล้วยังเนี่ย ขอพี่เช็คหน่อย มี60ครอบครัวทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์34ทำนา34ทำสวน30โอเค ทำนา คือ34ทำสวนคือ30แค่นี้ โอเคถึงจะครบอ่ะมา โอเคไหม นะ ตกลงน้องหา x ได้ยัง
แต่ถ้าสูตรเราต้องการบรูโน่คือเอ๊ะต้องการโจมสักด้วยมันแล้วไง
ใจเย็นๆ เอาทีละคำตอบ ตอบคำถามแรกพี่ก่อนหา x ได้แล้วยัง
อยาก
ยังเหรอ จริงๆตอนนี้พี่หา x ได้แล้วนะดูจากวงทำนา
อ๋อโอเค
อ้าว เห็นยังเห็นยัง หา x ได้ยังจากวงทำนา โอเคนะเพราะนั้นพี่ให้เวลาคิดอีกเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ นาทีเดียวพอไหม
อารมณ์
เราก็บอกว่าจากทำนาใช่ไหมฮะ นา ก็เท่ากับ มัน34คนเนาะ6บวก เสี้ยวเนาะ8ลบ x บวก x เราก็บวก23ใช่ป่ะลบ x ถูกไหมฮะอย่างนี้ ทีนี้พี่กำจัดไปวงหนึ่งก็แล้วกัน พี่เอาวงหลังแล้วกันนะ มันก็คือ6บวก8ลบ x แล้วก็บวกด้วย23ไปเลย นะครับ โอเคไหม เราก็คิดเลขเนี้ย ข้างขวา รวมกันตรงนี้เป็น29ใช่ป่ะบวกกับอีก8ก็เป็น37ใช่ป่ะ34ก็เลยเท่ากับ37ลบ x เพราะนั้น x ก็เลยเท่ากับ3ตรงกันเป๊ะ เมื่อเราได้ x เท่ากับ3แล้วเราก็แทนกลับเข้าไปในวงเนาะเอาล่ะพี่จะแทนกลับเข้าไปแล้วนะ x เป็น3นะครับ x เป็น3เพราะนั้น8ลบ x ก็เลยจะเหลือ5ข้างบนเหลือ5แล้วก็23ลบ x เลยเหลือ20นะครับ ข้างบนเหลือ5ข้างล่างเหลือ20ไหนๆคิดแล้วช่วยคิดอันล่างเลย27ลบ x ก็เลยเหลือ17ถูกไหมครับ โอเคไหม พอได้สภาพนี้ปุ๊บ โจทย์ต้องการหาสีม่วงใช่เปล่านี่ก็ง่ายเลยสีม่วงก็คือคนทั้งหมดใช่เปล่า ลบออกด้วย ไอ้เนี่ย แหมวาดเป็นไงดีวะ ลบออกด้วยเนี่ย โอเคไหม <laughs> สีม่วงคือทั้งหมดลบออกด้วยนั่นน่ะ เห็นไหม นะฮะมา ทั้งหมดก็คือ60ลบออกด้วยตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นก็คือเท่าไหร่บ้างอ่ะ20 บวก3บวก17บวก5นะครับ17บวก3เป็น20 20บวก20เป็น40บวกอีก5เป็น45 16ลบ45เหลือ15ครับผมคำตอบคือ15ครับ โอเคไหม อาชีพเดียว เพราะฉะนั้น คนทำ อาชีพเดียว ก็คือเท่ากับ15คน จบ ประมาณนี้